สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนมาถึงคิวราศีของตัวเองบ้างนะคะ ราศีมิถุน อันนี้แบบไดเรกเลยค่ะ เพราะว่าตัวครูเอเองก็เป็นคนราศีมิถุนนะคะ ลัคนาราศีมิถุนค่ะ ถ้าใครอยากทราบนะคะว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไรก็ไปผูกดวงเอานะคะ ดูเวลาเกิดของตัวเองแล้วก็ผูกดวงก็จะได้ทราบ ลัคนาราศีนะคะ ส่วนราศีทั่วไปนะคะ เป็นราศีที่ได้มาจากวันที่เกิดนะคะ ก็มีตารางราศีไว้ที่ใต้ description ไปเช็คกันดูได้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุน และก็ลัคนาราศีมิถุน ครูเอจะตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเป็นตัวแทนนะคะของทั้งลัคนาราศีมิถุนและ ชาว ราศีมิถุนได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ดูดวงนะคะผ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่จะเป็นผู้สื่อความหมายของหน้าไพ่ให้กับคุณนะคะเอาละค่ะ เริ่มกันเลยเนาะดวงชะตาของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไร ดิฉันครูเอปัทมพรจะเป็นตัวแทนของชาวมิถุนนะคะ ซึ่งตัวเองก็เป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนด้วยเช่นกันนะคะ ได้จับหน้าไพ่เพื่อที่จะทำนายดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ว่าเราชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ใบแรกกันเลย ตัวตนของเราจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราจะต้องเผชิญในเดือนกรกฎาคมนี้ ว้าวว้าวว้าว ไพ่เศรษฐีค่ะ King of Pentacles นะคะ เป็นไพ่รวย ไพ่ใบที่1ค่ะ ใบที่2ค่ะ สิ่งที่มันอยู่ในสภาพแวดล้อมของเรานะ ปัจจุบันนี้ณ เดือนกรกฎาคม ว้าว เก็บเงิน โอ้ ใบที่3ค่ะ สิ่งที่เราตั้งใจไว้มันคืออะไร เงินน่ะ ชาวมิถุนคิดแต่เรื่องเงินนะคะ Knight of Pentacles ใบที่4ค่ะ ใบที่4 บริวาร ครอบครัว จะเป็นอย่างไร ว้าว เป็นไพ่ The Empress The Empress นะคะ เป็นไพ่ราชินี ไพ่ใบที่5ค่ะ ไพ่ใบที่5 Queen of Swands ใบที่6ค่ะ 2ไม้เท้า ใบที่7ค่ะ เสี่ยงทายใบที่7 The Fool เสี่ยงทายใบที่8 เสี่ยงทายใบที่8 ว้าวได้มา2ใบเลยใบที่8 The World และใบที่9ไพ่5เหรียญ ใบสุดท้ายค่ะใบที่10 The Lovers โอ้ยดิฉันเห็นไพ่แล้วดิฉันดีใจจังเลยอ่ะเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆของเราชาวมิถุนเลยเพราะว่าไพ่ใบแรกเราได้ไพ่เศรษฐีโอ้ดวงแสดงว่าดวงเดือนนี้ของเราชาวมิถุนเนี่ยจะดวงดีเรื่องของการเงินจะมีโชคทางการเงินมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาตลอดทั้งเดือนให้เราได้รู้สึกว่าอ๋อช่างน่า รื่นรมเหลือเกินมีเงินใช้มีเงินใช้ตลอดเดือนไม่ขัดสนเลยมีเงินใช้มีเงินจ่ายมีเงินจ่ายบินนู่นบินนี่บินนั่นโอ้โชคดีมากๆเลยค่ะ รวยค่ะ ใบที่2ชาวมิถุนได้ไพ่4เหรียญเป็นไพ่แห่งการเตือนว่าเก็บหอมรอมริบนะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีเงินก็เก็บจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยให้คิดดูดีๆเงินเนี่ยมันหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหมั่นอดออมเก็บหอมรอมริบเอาไว้โดยเฉพาะยิ่งช่วงโควิดแบบนี้นะคะจะต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยอย่าจ่ายฟุ่มเฟือยอะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปจ่ายมันให้เก็บเงินเอาไว้ออมเงินเอาไว้ฝากแบงก์เอาไว้ใบนี้เขาเตือนค่ะในเมื่อเรามีโชคเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็อย่าไปเพลิดเพลินใช้จ่ายเยอะแยะนะคะเราก็เก็บเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็นหรือใช้จ่ายซื้อของหรือจ่ายในสิ่งที่เราแบบปรารถนาและเราอยากได้จริงๆนะคะเราจะได้สมใจอยากไพ่ใบที่3เราได้ Knight of Pentacles ไพ่ของคนที่ขยันทำมาหากินมีหัวคิดทางการค้ามีหัวเนี่ยเอาไว้คิดหาเงินอย่างเดียวเลยนะคะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการคิดวางแผนและลงมือทำในเรื่องของการ สร้างเงินสร้างรายได้สร้างผลกำไรแสดงว่าเราอ่ะจะมีฝีมือในการหาเงินนะคะ ไพ่ใบที่ 4 The Empress นะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวแสดงว่าครอบครัวของเราเนี่ยจะอยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตานะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องแบบว่า เดือนกรกฎาคมนี้เราจะมีโอกาสได้อยู่บ้านได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะคะชิลๆอยู่กับบ้านอยากกินอะไรก็กินนะคะน้ำหนักเราอาจจะขึ้นนะคะแล้วก็เราจะเหมือนกับแบบ เราจะเหมือนแบบมีอำนาจอะมีอำนาจอยู่ในครอบครัวนะคะ The Empress ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงก็คือไพ่แห่งความสุขสบายนะคะความที่เราจะแบบว่า เป็นสุดยอดอะสุดยอดของผู้หญิงแล้วอะไพ่ราชินีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งมวลนะคะก็จะมาอยู่ในไพ่ใบนี้แล้วจะขึ้นมากกับคนที่เป็นผู้หญิงแล้วถ้าคนที่เป็นผู้ชายล่ะอ๋อคุณก็สบายแต่ว่าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นกับผู้หญิงมากกว่าความสบายของคุณอาจจะอยู่ที่ 70% สำหรับคุณผู้ชายนะคะแต่คุณผู้หญิงนะคะสบายแน่นอนดิฉันเดาได้เลยว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยฉันจะแบบว่าค่อนข้างขี้เกียจแน่ๆเลยอะเราจะต้องแบบว่าไม่ค่อยอยากออกบ้านไปไหนต้องแบบว่าชอบฝังตัวอยู่กับบ้านแล้วก็แบบกินกินกินนอนนอนพักผ่อนดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะอันนี้ประสบการณ์จากตัวเองนะที่ หยิบได้ไพ่ Empress เนี่ยมักจะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งแต่ละคนประสบการณ์ก็แตกต่างกันไปนะคะต่อไปไพ่ใบที่5นะคะจับได้ไพ่ Queen of Swords ถ้าเป็นหัวหน้างานเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นหัวหน้าหรือเป็นระดับผู้บริหารเนี่ย หรือผู้ปกครองนะคะถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย เครียดรู้สึกว่าความเครียดมาเพราะว่าเราจะต้องจริงจังและหวังผลจากการทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรของเรามากๆเลยอะแล้วเราจะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า ต้องให้ได้ดั่งใจอะแล้วก็จะแบบว่าจะแบบจี้คนใต้อานัตของเราเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะซีเรียสแล้วก็เคร่งเครียด มากๆเลยในเรื่องของ ทั่วๆไปที่อะไรที่มันเป็นความรับผิดชอบของเราถ้าเป็นแม่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าจะเคร่งเครียดกับลูกถ้าเราเป็นหัวหน้างานเราก็จะเคร่งเครียดกับลูกน้องของเราบุตรบริวารของเรานะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่5อดีตที่ผ่านมาแสดงว่ามันผ่านไปแล้วค่ะเดือนมิถุนาเนี่ยเราอาจจะแบบเคร่งเครียดกับการงานเคร่งเครียดกับความรับผิดชอบของเราลูกหลานอะไรของเรานะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสตริกเพราะว่าเราอาจจะแบบวางเป้าหมายวางโกอะไรไว้ละนะคะแต่ มันผ่านไปแล้วค่ะเดือนมิถุนาผ่านไปแล้วเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็จะไม่มีอารมณ์แบบนี้แล้วเราอาจจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะในเดือนนี้ ในเดือนกรกฎาเนี่ยเชื่อเลยว่าจะต้องมีการแบบว่าได้ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะคะใครที่มีแฟนอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ปกติอยู่แล้วเนาะถ้ามีแฟนอยู่ต่างประเทศนะคะก็จะต้องได้ติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครที่ ยังไม่ได้มีแฟนอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาหรือคุณจะได้มีโอกาสได้ไป ออกจากบ้านออกจากสำนักงานไปเดินทางไปติดต่อคุยธุระ connection นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงก็ตามเรื่องของพันธมิตรก็ตามเรื่องของ partner ทางธุรกิจก็ตามมันจะเป็นเรื่องของการที่ได้ออกไปแล้วก็ไปติดต่อนะคะไปสื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะคะแต่เนี่ยเขาถือรูปโลกอยู่เนี่ยมันหมายถึงต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นพอไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยแน่นอนมันจะมีเรื่องของการที่จะต้องไปพูดไปติดต่อไปสื่อสารอะไรกับคนเยอะแยะมากมายนะคะเดือนกรกฎาเนี่ยจะต้องแบบว่าวุ่นวายกับการติดต่อสื่อสารแน่นอนค่ะ อ่ะ อยากเที่ยวนะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งที่6เนี่ย ตำแหน่งที่7สิตำแหน่งที่7นะคะไพ่ใบนี้ตำแหน่งที่7แสดงว่าจิตใจเนี่ยอยากเที่ยวอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาโควิดแบบว่าโควิดรอบ1รอบ2รอบ3อะทำให้เราต้องอยู่กับบ้านทำให้เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบฉันอยากจะออกไปท่องโลกกว้างเหลือเกินฉันอยากจะไปเที่ยวอยากจะแบบว่าหยุดพัก อาจจะบางคนอาจจะถูกออกจากงานนะคะหรือบางคนอาจจะได้พักร้อนหรือบางคนแบบงานการที่แบบว่าต้อง work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากมันเป็นความคิดของเราว่าเราอยากจะไปท่องเที่ยวเราอยากจะแบบว่าปลดแอกจากพันธนาการทั้งปวงอยากจะแบบหลุดพ้นจากภาระหน้าที่อันหนักหน่วงอยากจะวางพักสัก แป๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่แห่งอิสระเกิดขึ้นมา ในความรู้สึกของเราณตอนนี้นะคะคือมันเหมือนเป็นปัญหาที่เราแบบฉันอยากจังเลยนะคะเป็นแบบนี้ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บนะคะตำแหน่งที่8เนาะตำแหน่งที่8ก็เป็นไพ่ที่ ถ้าคุณคิดคุณอยากได้อะไรนะคุณจะสมหวังเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้คุณอยากเที่ยวคุณอยากได้เงินคุณอยากได้นู่นได้นี่เนี่ยคุณจะสมหวังเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งความสุขสมบูรณ์มีครบเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะอ่ะคิดอะไรก็สมหวังนะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายนะเรื่องเงินน่ะรู้เรื่องเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีรายได้เข้ามาเยอะอาจจะมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะจะเป็นแบบว่าไปกู้ยืมแบงค์พักหนี้ได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบธุรกิจและการงานเรากำไรดีเรามีโชคเรามีเงินเข้ามาแล้วเราก็แบบว่าอยากจะแบบใช้จ่ายเงินน่ะที่เรามีเยอะแยะเนี่ยซื้ออะไรที่เราอยากจะได้มันก็เลยทำให้เรามีรูรั่วเยอะแล้วอาจจะถึงขั้นแบบใช้จ่ายเพลินไปจนแบบว่าเงินมันหมดอะนะคะจนแบบว่ากลายเป็นยาจกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะนะคะ ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังอะไรที่แบบโครงการโปรเจกต์อะไรที่อยากจะซื้อนู่นนี่นั่นใช้เงินเยอะๆเนี่ยก็คิดดูดีๆนะคะกลั่นกรองอาจจะ10โปรเจกต์ให้เหลือสัก5โปรเจกต์หรือ3โปรเจกต์ก็พอนะคะที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะคะก็เก็บเอาไว้บ้างนะคะไพ่มันแบบว่ามันตอบสนองกันหมดเลยนะทั้งสำรับตั้งแต่ใบแรกมาจนถึงใบเนี้ยไพ่ใบนั้นก็บอกว่าให้เราใบ ที่2ใช่ไหมคะที่บอกว่าให้เราแบบเก็บเงินนะอะไรเงี้ยเพราะเรามีเงินเยอะเรามีโชคเราได้ไพ่เศรษฐีที่ตัวเราใบที่2ก็บอกเก็บเงินนะใบนี้บอกว่าใช้จ่ายเงินเพราะฉะนั้นเขาก็จะเตือนเนาะถ้ามีเงินเยอะเข้ามาเนี่ยคุณก็แบบว่าให้เก็บเงินบ้างคุณอย่าไปใช้จ่ายให้มันแบบสุรุ่ยสุร่ายจนหมดไปนะคะสุดท้าย The Lover ขึ้นมีความสุขมีความรักใครที่มีแฟนมีคนคุยมีครอบครัวแล้วความรักก็จะหวานชื่นมีความสุขนะคะช่วงนี้แฟน ทำตัวน่ารักทำตัวแบบซื่อสัตย์ไม่ไปแบบออกนอกใจนอกตานอกใจนอกกายของเรานะคะหรือถึงมีเราก็ไม่รู้เนาะอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่เราก็มีความสุขนะเรามีความสุขกับความรักมีความสุขมีความภูมิใจกับ ความสัมพันธ์ของเรานะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแฟนนะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะแต่ว่าเป็นเพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะยังไม่ได้แต่งงานกันหรอกเพิ่งจะเริ่มต้นเพิ่งรักกันนะคะก็ถือได้ว่าชาวราศี มิถุนนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้คุณมีโชคดีในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็คุณก็มีโชคดีในเรื่องของ การเงินนะคะมาทั้งสองอย่างเลยมาทั้งความรักและก็การเงินนะคะก็ดีใจด้วยนะคะว่าเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งความสุขของชาวมิถุนอีกหนึ่งเดือนนะคะที่จะปลดแอกจากความทุกข์ยากลำบากที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมารู้สึกว่าดวงของชาวมิถุนเนี่ยแย่มากนะคะแย่มากแย่มากคืออะไรอ่ะแย่มากคือโอ้ย อาจจะมีความอยากเยอะอ่ะอยากจะแบบอยากรวยอ่ะแล้วเราก็ยังไม่รวยสักทีอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเราก็ยังไม่ถูกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การหากินบางคนก็ลำบากตกงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาดวงมันอาจจะไม่ดีเนาะแต่พอมาดูไพ่เฉพาะนะคะดูไพ่เฉพาะเดือนไพ่ทาโร่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ชี้เฉพาะนะคะชี้เฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นการตอบคำถาม ที่ตรงเลยเป็นการตอบคำถามที่ตรงกับคำถามนะคะได้คำตอบที่ค่อนข้างที่จะตรงกับคำถามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าฉันจะรวยไหมอ่ะก็รวยนะการเงินคุณดีนะคุณจะรวยนะฐานะการเงินคุณจะดีขึ้นอ่ะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอาจจะไม่รวยกลายเป็นเศรษฐีพันล้านแต่มันก็ดีขึ้นการเงินคุณจะคล่องมือขึ้นนั่นเองนะคะแล้วความรักอ่ะฉันน่ะแบบว่ายังไม่มีแฟนเลยฉันจะมีแฟนไหม อ่ะคุณจะได้เจอนะคุณจะได้เจอคนที่จะเข้ามาให้คุณได้ เลือกอะว่าคุณจะเอาไม่เอาแต่เขาเข้ามาแต่คุณจะเอาไม่เอามันก็อยู่ที่คุณด้วยเหมือนกันนะคะชาวมิถุนแต่มันคือโอกาสที่ดวงความรักของคุณนะมันมีละมันขึ้นละเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะเข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบว่าพิเศษอะรู้สึกพิเศษอะไรกับเขาอะไม่เหมือนธรรมดานะคะอยากพิเศษใส่ไข่กับเขาอะไรเงี้ยเนาะ คุณก็จะมีนะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็ธรรมดาคนเรามันก็จะต้องมีเรื่องใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังไพ่ทาโร่เหมือนกับเป็นไพ่ที่เตือนด้วยนะเตือนสติคุณว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะให้ระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับจะเป็นการทายๆว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะแล้วก็บางทีก็จะบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะอย่าใจร้อนอะไรช่วงนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะการดูไพ่ทาโร่ก็เหมือนเป็นการที่แบบช่วยแนะนำช่วยตักเตือนช่วยแบบว่าเตือนสติเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทำนายเป็นการทำนายแบบ general reading ดิฉันก็ไม่ได้หมายความว่านี่คือ ดวงชะตาการทำนายของดิฉันดิฉันเป็นตัวแทนของชาวมิถุนนะคะโดยทั่วไปซึ่งมีเป็นล้านเพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างนะคะก็อย่าไปแบบว่าซีเรียสอะไรมากการทำนายนะคะก็คือคำทำนายนะคะมันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นคุณถึงจะบอกว่าอ๋อแม่นนะคะแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นคุณก็บอกว่าอ๋อไม่แม่นแต่ดิฉันก็บอกแล้วว่าบางคำทำนายที่เขาบอกว่าให้ระวังอุบัติเหตุนะอย่างเงี้ยเขาก็เตือนสติคุณนะคะอะไรดีก็น้อมรับไว้อะไรที่ไม่ชอบใจนะคะก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่นะคะก็ส่งพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่สู่คุณนะคะด้วยการที่ดิฉันมีความรู้ความสามารถในการอ่านไพ่ทาโร่แล้วดิฉันก็สื่อต่อให้กับคุณนั่นเองนะคะบวกกับประสบการณ์ของดิฉันนะคะในการที่ดิฉันดูไพ่ทาโร่มา 25 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะใช้ประสบการณ์ที่จะดูดวงของคนอื่นมาประสบการณ์จากตัวดิฉันเองนะคะแล้วก็ความหมายของไพ่ทาโร่อ่านให้มันสอดคล้องกับชีวิตของคุณนั่นเองค่ะดิฉันรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะก็ดูดวงแบบมีค่าครูถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถกดลิงก์ที่ดิฉันแนบไว้ให้เป็นลิงก์ไลน์นะคะลิงก์ไลน์ Official นะคะของนายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนั่นเองนะคะกดลิงก์เข้ามาแล้วก็พอกดลิงก์เข้ามา add เพื่อนแล้วก็กดเลข1ก็ได้เลขอะไรก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้ AI เนี่ยมันตอบกลับไปเพราะไม่อย่างนั้นก็พอ add ลิงก์ไปแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณกดเลข1เหมือนทักเข้ามา hello เข้ามาสวัสดีเข้ามาเนี่ยAI นะคะตอบกลับอัตโนมัติมันก็จะขึ้นให้นะคะก็เป็นการบอกแพ็กเกจนะคะซึ่งแพ็กเกจของดิฉันนี่ฉันว่าดิฉันจะเหลือแพ็กเกจเดียวแล้วนะคะแพ็กเกจดูไพ่ทาโร่99 บาทเพราะอะไรอ่ะดูเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเพราะว่า เหมือนดิฉันได้บอกไปแล้วแหละว่าการอ่านไพ่ทาโร่มันก็เหมือนกันมันให้คำแนะนำอ่ะนะคะดิฉันก็จะสื่ออะไรที่มันเป็นบวกมันแนะนำคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณนะคะแล้วถ้าคุณมีคำถามอะไรก็ให้ไพ่เนี่ยช่วยตอบคำถามให้แล้วดิฉันก็จะอ่านตามความหมายของหน้าไพ่แล้วบวกกับประสบการณ์ที่ดิฉันมีเนี่ยก็ เป็นทางออกให้กับคุณเป็นคำตอบให้กับคุณแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะคะอ่ะวันนี้ลาไปกันไปก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะลากันกรุณากดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญเลยนะคะกดติดตามดิฉันกด Subscribe ดิฉันด้วยเพื่อที่จะสร้างภาระให้ดิฉันเยอะๆนะคะจะได้ดิฉันจะได้แบบว่าโอ้มีผู้ติดตามดิฉันเยอะมากดิฉันมีความรับผิดชอบที่จะต้องมาดูแลคุณมาอ่านไพ่ให้คุณ เป็นประจำนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะคอมเมนต์ให้ดิฉันด้วยดิฉันอ่านทุกคอมเมนต์เลยเราจะได้สื่อสารกันเนาะจะได้มาแบบว่ามีเรื่องคุยกันนะคะอยากรู้เรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะที่มันบวกๆเลย ส่งมานะคะดิฉันอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะฝากติดตามดิฉันด้วย สวัสดีค่ะ